ส่งงานประตูดูด Hyundai H1 นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับมือเปิดนุ่มๆครับ ด้านหลังใช้น็อตเดิมนะครับ ชุดดูดที่ใช้นะฮะก็เป็นโตต้าผ่านะครับ มือเปิดนุ่มๆเลยนะครับ ปึ๊บปิดครับ สวยงามนะครับ อีกครั้งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวากันต่อเลยนะครับ คันนี้ก็สั่งทำ2 บานนะครับติดตั้งประตูดูด นุ่มๆเลยนะครับ น็อตที่ใช้นะครับน็อตเดิมสลิงเดิมนะครับปิดครับ เปิดนะครับนุ่มนวล นุ่มนวลมากๆ โอเคนะครับ สนใจติดตั้งก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับ H1 คันนี้ก็ขอบคุณครับ